อ่ะไปดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะคะ
ครับ
กับดีลของอูการ์เต้อันนี้ก็มีข่าวมาสักระยะหนึ่ง
อ่า
เอายังไงดีป๊อป
ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วเชื่อผมหรือยังว่าดีลอูการ์เต้ไม่มีทางปิด
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าแบบแมนยูถอนตัวออกจากดีลนี้เรียบร้อยนะครับมันเป็นการถอนตัวแบบทำธุรกิจนะฮะก็คือถ้าฉันไม่ซื้อเองจะลดราคาไหม
ค่ะ เออ
นะครับหรือว่า
วัดใจวัดใจ
แม้กระทั่งให้ปล่อยยืมตัวนะครับก็คือโอ้โหกระแสเมื่อวานมาชัดมากเลยครับแมนยูไนเต็ดเล็งและข่าวมันก็หลุดออกมาออกมาแล้วว่าขอ deadline day
อืม
นะครับก็คือวันที่สามสิบเนี่ยค่อยขยับตัว
ค่ะ
รอฝุ่นตลบก่อนนะครับก็จะยื่นนาทีสุดท้ายและยิ่งมารู้ว่านักเตะบอยคอตเกมแรกโดนถอดออกจากทีมที่เปเชลงสนามเจอกับ
อืม
เลอาร์คโอ้โหแมนยูก็ยิ่งถือไพ่เหนือกว่าเลยครับเออนาทีเนี้ยปีศาจแดงยังขายใครไม่ได้ครับคือซื้อเดลิกกับมาซาอุยเนี่ยเสี่ยงแล้วเพราะว่าโยโรกับเซิร์กซีเนี่ยอันนี้ตามโควต้าซื้อสบายเลยมีเงินปุ๊บใช้แต่ว่าสองคนหลังสุดนี้ก็ต้องมั่นใจแล้วนะว่าอ่ะแม็กโทบิเนซานโชหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะต้องปล่อยตัวได้
อืม อืม
นะครับไม่งั้นอูการ์เต้เนี่ยจะต้องเป็นสัญญายืมตัวนะครับก็เหมือนกับที่เปเช่ทำกับโมนาโกครับก็คือยืมเอ็มบัปเป้มาก่อนปีนึงแล้วเดี๋ยวเงินจ่ายทีหลัง
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดีลว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะยอมรับหรือเปล่าแต่ว่าพวกออปชั่นซื้อขาดได้อยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าปีศาจแดงครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าซื้อหน้าซื้อหลังยังไม่ได้ซื้อกลาง
อืม
ยังไงก็ต้องซื้อให้ได้
ยังไงต้องซื้อให้ได้
นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเอ่อซันโดรเบิร์กไปฟูลแลมแล้ว
อืม
ก็ปิด job เท่ากับว่าตอนนี้แมนยูน่าจะเหลือคนเดียวแล้วนะครับผมไปนั่งฟังเขาเรียกชื่อเขาแล้วเขาออกเสียงจอจานนะ
สรุป จูกัต
ซานเดอร์เบิร์ช
ซานเดอร์เบิร์ด
เบิร์ช
อ
เออื
ม
ไม่เบอร์เก้แน่นอนแต่ว่าจะเรียกเบิร์กก็เป็นภาษาอังกฤษไปแต่ว่าตัวเองเรียกจอจาน
อื ม ค่ะ อืม
นะครับก็ย้ายไปฟูลแลมเพราะฉะนั้นแมนยูเหลือแค่อูกาเต้หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆมีคนนึงรออยู่ใส่กางเกงรออยู่เขาใส่กางเกงแมนยูซ้อมอยู่ในยิมก็คืออัมราบัต <laughs> เป็น list สุดท้าย
<laughs> อัมระบัต มาเถอะ เป็น เป็นไม้สุดท้ายแต่ว่าเอามาดูเรื่องของแม็กโทมิเน่กับซานโชหน่อย
<laughs> เออ ครับ
เห็นสกายสปอร์ตรายงานว่าดีไม่ดีไปไปมาๆเนี่ยแม็กโทของคุณเนี่ย กับเอ่อซานโชอาจจะกลายเป็นได้อยู่ต่อ
เอาแมคโทมิเน่ก่อนนะผมขอส่งสารมาให้คุณซีนอานัทสนิทสุรวงศ์คุณผู้ชมครับบอกคุณซีนนะฮะคุณซีนเขาชอบด่าแม็กโทมิเน่ใช่ไหมเมื่อวานเนี้ย
อ่ะ ขอทีละดิว แม็กโท อ่ะ ลูกรักคุณอ่ะแม็กโทอ่ะ
ฟังข่าวดีๆนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยวงในเขาบอกเลยว่า
ว่า
ปีศาจแดงจะขายสกอตแม็กโทมิเน่ต่อเมื่อนักเตะขอย้าย
อื
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งแมนยูจะขายแม็กโทมิเน่ในเมื่อต่อเมื่อนักเตะขอ
ม
offer ย้าย
นี
ความหมาย่ คือถ้าไม่ขอย้าย
จริงๆไม่ได้อยากขาย
ไม่ขาย
อื
ซีนานัท
ม
where are you <laughs> เพราะฉะนั้น วันสุดท้ายย้ายเลย
ย้ายเลย
<laughs> เพราะนาโปลีกับฟูแล่มจีบอยู่นะครับก็คือถ้าขายได้เนี่ยเอาตามตรงมันดีมากกับเรื่อง
อ่ะ
financial fair play เพราะลดได้หมด เขาเป็นนักเตะ
ค่ะ
academy ส่วนซานโชเนี่ยมันคนละเคสกับแม็กโทมิเน่นะครับแม็กโทมิเน่มีสามทีมอยากได้แต่ค่าตัวไม่ถึงส่วนเจดอนโอ้โหอันนี้ขายยากขายเย็น
อืม แต่โอ้โห
ขายยากขายเย็นมากเชลซีก็ได้ใช่เลย
เพราะว่าราคากับค่าเหนื่อยเขาด้วยไหม
ใช่ครับ ราคานี่ก็คือโอ้โห summer sale แล้วนะ
นี่นี่ค่ะ summer sale แล้วนะ
สี่สิบล้านปอนด์ก็ไปซื้อไปต้องเจ็ดสิบสองไงนะ
อืม ใช่นี่ก็ขาดทุนเละเทะแล้วอ่ะ
เละสิเรียบร้อย
เออแล้วค่าเหนื่อยอ่ะค่าเหนื่อยซานโชก็แพงนะ
โอ้โหสามแสน
โอ้ มีนา <laughs> อยู่ต่อเฉยๆก็ได้
โอเล่กุนน่าโซสมายโซชา
สามแสนผมอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นั่งให้กำลังใจเพื่อนต่อก็ได้ไม่เป็นไร
ยิ้มสวยๆตอนนั้นอยู่โรงอาหารยังได้ตังค์เลย
เออนะเข้าไปกินข้าวก็ได้ตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเปียกกินข้าวกล่องนะ
นะ
ครับ
โหดจริงแต่ทีนี้เนี่ยก็มีสื่อเขาวิเคราะห์เหมือนกันอย่างที่ป๊อปบอกอ่ะ
อืม ว่า
เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงๆอ่ะหน้าเป้ายังไม่พอ ต้องมีมาเสริมอีก
อ๋อ อือฮึ
อืมซึ่ง
ใครอ่ะ
มีมีใครอยากได้ถ้าเกิดเลือกได้อยากได้ใครหน้าเป้า
ไม่อยากได้ใครแล้วครับแน
ไม่อยากได้ใครพอแล้วแอะพอ่แล้วได้มาเยอะแล้วได้ใครมาบ้างแล้วนะตอนนี้คิดดูโยโรอ่ะโยโรอาจจะหายไปก่อนนะโอ๊ยแต่เรื่องโยโรอ่ะที่เขามีข่าวอันนั้นจริงป่ะที่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะ
เซ็กซี่ไงกับ ทำไมฮะ โอ้โห ก็ผมพูดไปใน
รู้อยู่
social media ผมยังโดนด่าทุกวันนี้เลย
จริงเหรอ
เขาบอก ข่าวลือ
เออแต่มันเป็นข่าวลือคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าพูดพูดเรื่องอะไรกัน
อ้าว ไม่ลือแอตเลติกเล่น
แต่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรขนาดนั้นเป้า
โอ้โหใช้คำว่า medical scan from doctor เลยเหอะ
เขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเราคุยเรื่องอะไรกันว่า
แฟนแมนยูรู้อยู่แล้ว
สองคนนี้มันเถียงอะไรกันอยู่ไม่แต่แฟนทีมอื่นไม่รู้ไง
โอเคโอเค
คือโยโรเนี่ยมันมีข่าวหลุดออกมาจากแอตเลติกบอกเลยว่ามันมี medical record ของโยโรว่าตรงบริเวณกระดูกเท้า
อือฮึ
มีปัญหา
มีปัญหา
เออมันมีปัญหาอะไร
กระดูกหน้าเท้า
มีอะไรก็ไม่รู้แต่แต่มันมีปัญหา
เมตาตาซาวใช่
มันมีแบบมี remark ไว้ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยไม่เป็นไรหรอก
บอร์ดบอร์ดบอกว่าสามข้อที่ต้องซื้อคือหนึ่งนักเตะคนนี้เก่งมากและเป็นโอกาสดีที่จะชนะดีลเรอัลมาดริด
อืม อืม
และที่ยิ่งไปมากกว่านั้นข้อนี้ผมไม่เชื่อคือซ้อมเนี่ยสอง สองครั้งก่อนลงอ่ะซ้อมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
อื
อันนี้ผมว่าเกินไปนิดนึง
ม
แต่แอตเลติกอะฮะคุณผู้ชมคือระดับนี้เขาเขาแฉเนี่ย เขา
เขาต้องมีของอ่ะ
ไม่กล้าที่จะแบบว่าถ้าเขาท้าขึ้นมาว่าคุณเอาหลักฐานมาให้ดูเนี่ยผมว่าแอตเลติกเขามีนะ
เออ
ไม่นั้นเขาปิดเว็บนะแล้วเขาเป็นเว็บที่
ใช่ น่าเชื่อถืออ่ะ
subscribe นะฮะคือเสียตังค์นะครับ
อืม แต่ก็เหมือนกับเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับทางฝั่งของแมนยูก็มองข้ามตรงจุดนี้แล้วปรากฏว่าก็นักเตะก็เจ็บจริงๆแต่คงโชคร้ายคือถ้ามันไปตามนั้นจริงๆนะน่าว่าคงโชคร้ายด้วยแหละเพราะว่าใครจะไปคิดอะว่าเอ้ยมัน
โหผมโดนด่ามาสองวันเรื่องนี้
remark ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ไงป๊อปหน่อยใช่ป่ะก็คงไม่โชคร้ายหรอก
ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันมันไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะฮอยลุน ไอ้กระดูกสันหลัง
อ่าอ่าหลังหลัง
มีมาแล้วที่แปะ
อืม
กอเอี้ยเลยอ่ะ
โอ้ย
ใช่ป่ะ
เออเออเออจริงตอนฮอยลุนก็เป็น
แล้วแบบว่าฮอยลุน โดนเข่าแทงไว้รอบนึงอ่ะ
อ่าเออแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าช่วงต้นฤดูกาลเซนเออแต่ว่าแบบเหมือนรักษาการบาดเจ็บที่หลังเออจริง
แล้วแบบหวาดกลัวเนี่ย ก็เซ็น ใช่ เพราะฉะนั้นโยโรไม่ใช่เรื่องใหม่เห็นป่ะ